บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ข้าวนาปีนะครับถ้าเป็นข้าวหอมมะลิต้องสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทให้ได้ ไม่รู้คุณทำอะไรคุณทำมา ผมคิดว่าผมคิดได้คือคิดอย่างเดียวคือไปทำให้ข้าวราคาสูงขึ้น ถ้าเป็นข้าวทั่วไปเนี่ยที่นัดขอ เก้าพัน เนี่ย เก้าพัน อาจจะถึงแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่ควรต่ำกว่า แปดพัน พี่น้องก็ได้มีกำไร สองพัน ดีไหมพี่น้อง
ติดตามมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ ซึ่งในส่วนของอีกไม่กี่เดือนนะคะ ประมาณเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว ล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวนาจี้ทางรัฐบาลเพิ่มราคาข้าวค่ะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงนี้ให้ตรงจุดนะคะ รวมไปถึงในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาท เงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่หลายคนหลายพื้นที่ยังคงประชาคมส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสตามแผนการจ่ายของกรมส่งเสริมการเกษตรยังคงมีอย่างต่อเนื่อง วันนี้นายจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเดี๋ยวเราไปติดตาม แล้วก็ในส่วนของการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็มีบางส่วน แล้วก็เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสด้วยนะคะ ในส่วนของการรับสิทธิ์ครั้งนี้ใช้จ่ายอย่างไรใช้จ่ายแบบไหน อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ เอาละค่ะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวอย่างเป็นทางการสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในหลายๆพื้นที่ล่าสุดนะคะ ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาจังหวัดแพร่ค่ะ ได้ติดตามผลผลิตและก็มีการเรียกร้องจี้ให้ทางรัฐบาลนะคะ แก้ปัญหาในเรื่องของราคาข้าวตกต่ำหลังจากที่ข้าวเปลือกตอนนี้ได้แค่กิโลกรัมละหกบาท สูงสุดไม่เกินเจ็ดบาทนะคะ แต่ต้นทุนทั้งเรื่องของค่าปุ๋ยค่ายา ค่าเช่านา ค่ารถไถค่าเก็บเกี่ยวเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ล่าสุดก็มีการรายงานถึงความคืบหน้านะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเกษตรกรในอำเภอร้องกว้างค่ะ คุณผู้ชมโดยเฉพาะตำบลแม่ยางตาลจำนวน สองร้อย คนนะคะได้มีการรวมตัวกันค่ะที่ศาลากลางจังหวัดแพร่ แล้วก็ติดตามในเรื่องของทางรัฐบาลจี้ให้ทางรัฐบาลนะคะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มนี้ เพราะว่าราคาข้าวตกต่ำตกกิโลกรัมละหกบาท สูงสุดไม่เกินเจ็ดบาท ซึ่งไม่คุ้มกับต้นทุนที่มีการลงทุนไป ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในจังหวัดแพร่รวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดแพร่ร้องเรียนนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ตอบโจทย์ให้ตรงจุดเพิ่มในส่วนของราคาข้าวเป็น สิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื่องจากว่าปัจจัยด้านการผลิตในเรื่องของปุ๋ยยาฆ่าแมลง ค่าเช่าที่ค่าเก็บเกี่ยวนะคะ มีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกษตรกรแบกรับต้นทุนภาระในเรื่องของด้านการผลิตไม่ไหวนั่นเองค่ะ จึงมีการเรียกร้องแล้วก็จี้ไปทางรัฐบาล ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นั่นมีคลิปเสียงในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ช่วงนี้ทางเขตพื้นที่ของดิฉันใกล้ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้ว พี่น้องชาวนามีข้อกังวลฝากดิฉันเรื่องราคาข้าวในปีนี้ค่ะ เนื่องจากมีต้นทุนการผลิตที่สูงมาก ทั้งราคาปุ๋ย ราคาน้ำมัน ไหนจะมีค่ารถเกี่ยวข้าวอีก ทำให้มีความกังวลว่าถ้าราคาข้าวตกต่ำจนเกินไป หรือตั้งราคาไว้สูงในช่วงต้นฤดูการเก็บเกี่ยว แต่พอพี่น้องพากันเกี่ยวข้าวกันเยอะ ราคาข้าวตกลงมาอีก พี่น้องชาวนาจะอยู่ไม่ได้เลยค่ะ เนื่องจากทำนาทำการเกษตรขาดทุนทุกปี ดิฉันเป็นตัวแทนของพี่น้องอำเภอเดชอุดม ขอส่งเสียงสะท้อนนี้ และขอฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลชุดนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้พิจารณามองเห็นถึงความเดือดร้อน ความกังวล และรับฟังเสียงของพี่น้องชาวนา รวมถึงพี่น้องเกษตรกร ไม่ใช่เฉพาะราคาข้าวนะคะ ถ้าราคาสินค้าทางการเกษตรดี ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพด ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ ทำนา ทำการเกษตรไม่ขาดทุน พี่น้องจะได้มีความหวัง มีกำลังใจ และมีเงินไปลงทุนต่อยอดในปีต่อๆไปอีกด้วยค่ะ ดิฉันขอฝากเรื่องนี้ให้รัฐบาลพิจารณาอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ
เอาละค่ะ เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่เราจะต้องตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะ ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ รอบการตัดข้อมูลแล้วก็การส่งข้อมูลของเดือนตุลาคมรอบที่สองครั้งที่สองจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ส่งข้อมูล ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตามแผนการตัดข้อมูลส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะมีการจ่ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนตรงกับวันที่สามแล้วก็วันที่สิบแปดพฤศจิกายน อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์เช็ควงเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทของท่านนะคะ ใครที่ได้แล้วจะไม่ได้รับอีกนะ ส่วนใครที่ยังคงไม่ได้จะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือแล้วก็จี้ทางรัฐบาลให้ช่วยเหลือในเรื่องของราคาข้าวแล้วนะคะ โครงการคนละครึ่งพัดก็เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์เกษตรกรชาวนาบางกลุ่มเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางคนเป็นคนที่รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพัดเลยใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะฉะนั้นนะคะซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรไม่ได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูค่ะซื้อได้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าธงฟ้าร้านค้าถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการประเภทอาหารเครื่องดื่มของใช้สินค้าทั่วไปนวดสปาทำเล็บทำผมอันนี้ทำได้ขนส่งมวลชนสาธารณะที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะอันนี้ก็สามารถซื้อได้ใช้ได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ Food Delivery ด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนที่ซื้อไม่ได้หลายคนสอบถามเข้ามาในช่องมากเลยว่าแลกเป็นเงินสดซื้อเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดได้ไหมสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ผลิตภัณฑ์ยาสูบไม่ได้นะคะแล้วก็บัตรกำนัลบัตรเงินสดพวกนี้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งพัดศึกษาให้ดีๆก่อนการใช้จ่ายก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการและอย่าลืมนะคะใช้สิทธิ์ครั้งแรก ยี่สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เติมเงินเข้า G-Wallet ให้เรียบร้อย อย่าลืมใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าจะโดนตัดสิทธิ์เสียสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว ซึ่งโครงการนี้ค่ะ สามารถใช้จ่ายวงเงินนะคะ ที่เราได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพาร์ทถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย คลิปนี้นะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ